ครับ สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามนคนนาไคครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน คือเก่ากับผม เก่าและใหม่ นอกและในประเทศ เอาฮ้อนๆ พี่น้อง เหงื่อแตกไหม ก็ได้คิดยังอยู่ <laughs> นี่ เอาฮ้อนต้องตำบักถั่ว เผ็ด เผ็ดคัก เผ็ด ไปกินเผ็ดนี่ กินไหม ที่มันสิ้นแห้ง สิ้นแห้ง <laughs> เนื้อเดียว ส่วนเนื้อเน้นๆ เลย หยาบ สิ้นแห้งมันต้องหยาบแน่แหละ ฮะ ผักกะ ผักขา หน่อไม้ต้ม สะตอดอง มาพี่น้องมา หาข้าวหาน้ำกินกัน โอ้ เผ็ด <laughs> เหงื่อแตก สตอดอง อีปูดอง พอดี <laughs> นัว ซื้อมาเฮ็ดดี ย่ำไปให้ไปหน้า ทอดจวดรสพี่น้องห่อไปนำ กับส้ม เหงื่อแตก หมามากวน ชุ่มๆ เอา เกือบ เกือบ เข้ม อีปูดอง สมัครพี่น้องขออภัย กินข้าวหลายมื้อนี่ แซ่บสุดยอด โอ้ เหลือหน่อยนึง ไปแต่บาย บายเขา เห็นนะ เอาผมมือเดิม ท้องกับหน้าผากนี่แก่นส่ำกันเหมือนกันครับผม คนถามว่าท้องกับหน้าผากแก่นส่ำกัน หมายความว่าไง อิ่มพี่น้อง หน้าผากแก่น ท้องกับแก่นคือกัน มันอิ่มนะครับ ปกติมันสิบ่แก่นหน้าท้อง คันกินเข้าไปแน่นอิ่ม ก็เลยข้ามเมือง กับหน้าผากนี่ก็แก่นส่ำกัน แข็งส่ำกัน <laughs> ครับผม ฝากติดต่อติดตามคือเก่าครับผม ไปเรื่อย อย่าฟ้าวเบื่อกันนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เพิ่งไหนครับ สวัสดีครับ